นะคะอ่ะคุณหนูนามาเลยสวัสดีฮะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
หนูนาอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุสามสิบแล้วค่ะ
ค่ะ
สามสิบโอเคหนูนา
ค่ะ
เรื่องราวครับเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็คือจะขอเท้าความก่อน คือว่าตัวหนูอะจะเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้มาก
อืม
แล้วคือก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งได้ไปเที่ยวบาร์โฮส
อือหือ
อืม
อาหาตอนต้นปีสองพันยี่สิบค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ไปเจอคนนึง
อืมอืม อืม
เราก็ถูกใจเขา
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยแลกไลน์กัน
หนูนาคนที่เราแลกเบอร์ด้วยเขาคือคนที่
เด็กโฮสเด็กโฮส
เด็กโฮสใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคโอเคต่อจ้ะ
โอเค
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอตอนกลางเดือนกลางปีอะค่ะของปีสองพันยี่สิบเขาก็มาเที่ยวที่พัทยาแล้วหนูก็ได้เจอเขาอีกอีกรอบหนึ่ง
อืม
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 แล้วเราก็ได้คุยกันแต่ว่าก็คุยกันแบบมามาหายหายอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้อะไรมาก
อืมอืม อืมอืม
อืม
แล้วพอมาปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือไม่ได้คุยกันเลยก็คือเขาหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
แล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนประมาณเอ่อสงกรานต์ตอนปีสองพันยี่สิบสอง
ครับ
เจอกันแล้วก็ทีนี้ได้คุยกันค่ะตอนช่วงนั้นก็คือคุยกันก็คือคุยกันยาวเลย คุยกันแบบว่าเหมือนคุยกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 จน หนูตัวหนูเองอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูไปชอบเขาตอนไหน
อืม
คุยกันแบบชอบอะค่ะแต่ก็คือรู้ว่า เขาแบบเขาทำงานกลางคืนแบบนี้ก็
อืม
เราก็เผลอใจว่าเราไปชอบเขาก่อนแต่คือหนูอะก็คือหนูบอกเขาตรงๆเลยว่าหนูจีบหนูชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ก็คือ จีบทุกวันคุยทุกวันแล้วก็มีมาเดือนนี้ค่ะก็คือ
อืม
ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เขามีลูกค้ามาติด
อืม
อืม
แล้วก็ลูกค้าคนนี้ก็คือเปย์หนักมากก็คือ
อืม
ซื้อทั้งรถแล้วก็ซื้อคอนโดให้เขา
อืม
อืม
ใช่แต่คือเขามีอะไรเขาเขาเล่าให้หนูฟังหมดเลยนะคะ
อืม
อืม
ใช่ก็เลยแต่แต่ว่าแค่ช่วงนี้ก็คือไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แต่ว่า ความรู้สึกหนูมันก็เลย เหมือน เอ่อมันก็เหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าเราเราก็ห่วงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็มีภาระเยอะค่ะเราก็เลยต้องปล่อยให้เขาทำแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็วันเสาร์นี้ก็คือเหมือนคุยกันแล้วว่าจะจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวตัวหนูเองหนูก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเขาดีไหมอะค่ะ ก็เลยอยากจะ
อืม
ถามว่าแบบว่าความรักแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมความรักแบบนี้มัน จะมีจริงไหมหรือว่าจะมาแค่เป็นความสุขของเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
พี่หอม <laughs> สอนน้องหน่อยสิเที่ยวบาร์โฮสยังไงให้ปลอดภัย
ไม่เอาใจลงไปในเล่นค่ะ แล้วเราทำใจไม่ได้หรอกที่แฟนเราอะ อยู่ในคอนโดของผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้รถของผู้หญิงคนหนึ่ง
อือฮึ
เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ พี่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครให้บ้านให้รถเรา
อือฮึ
นั่นเขาเป็นเจ้าชีวิตเราแล้วนะ
อือฮึ
ดูแลแล้วนะ
อืม
เราจะแทรกเข้าไปตรงไหนอ่ะ ในเมื่อสิทธิ์จะเป็นของผู้หญิงคนนั้นละ อืมความรัก
อืม
อืม
แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงไหม เกิดขึ้นได้จริงค่ะ แต่มันเป็นเรื่องยาก มันมีความสุ่มเสี่ยง
อืม
ทีนี้พอมันสุ่มเสี่ยงปุ๊บเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำ
อืม
อือฮึ
เพราะมันมันมีบ้านก็หมดบ้าน มีรถก็หมดรถนะ
อืม
เขามีหน้าที่ทำให้เรารักอยู่แล้วอะ
อืม
ถ้าถ้าไปเที่ยวบาร์โฮสส่วนใหญ่ก็อย่าเอาใจลงไปเล่นค่ะ
อืม
เสี่ยง
ค่ะ
อืม
ใช่ แล้วถ้าแบบวันวันเสาร์นี้หนูควรจะไปเจอเขาดีไหมหรือว่าแบบ
ใช่ ถ้าหนูใจบางก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่า เจอให้มันจบๆวะ อะไรอย่างเงี้ย มัน
อือหือ
มันก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะถลำลึกอะค่ะ ไปเจอยิ่งเจอยิ่งยิ่งผูกพัน ยิ่งชอบ เพราะเราชอบเขาอยู่แล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะหนูเจอหน้าเขาหนูบอกรักเขาทุกวันเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ หนูกำลังหลงเขาอยู่
อืม อืม
หนูไม่แปลกนะคะ เพราะว่าคนที่เขาไปเที่ยวบาร์โฮสเขาก็ มันรักมันชอบมันถึงไปอะค่ะ
อืม
มันมันก็ขึ้นอยู่ว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันขนาดไหน
ค่ะ
แต่ว่าพี่ฟังเสียงแล้วหนูใจบางมากค่ะ
อืม
ใช้วิธีอย่างเดียวคือหนีค่ะ ไม่อยู่ใกล้สิ่งนี้
หนี
ไม่อยู่ใกล้สิ่งนี้ค่ะ อันตราย ถ้าถ้าถ้าพี่แนะนำนะ
อืม
แต่ทีเนี้ยใจคนเราอะถ้าบอกรักทุกวันเนี่ยพี่ว่าใจหนูอะอยากเจอ
อืม
อยากเจอเขา
เขาก็โทรเข้ามาให้เราเบรกเขาไง
ใช่ พี่เฟียสคะ
แล้วแล้วในมุมมองของพี่เฟียสกับพี่เผือกอะคะที่เป็นผู้ชาย
คะ พี่เฟียส
อ่ะใครครับพี่เฟียส
พี่เฟียส
พี่
พี่เฟียส
พี่เห็น พี่เห็นคล้ายกับหอมอยู่นะฮะแต่ว่าคือพี่กำลังมองในในมุมกลับกันเนอะพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าพี่ไปทำอาชีพแบบนั้นบ้างเงี้ยแล้วพี่จะมีสิทธิ์มีความรักไหมอะไรเงี้ย มันก็คงยากอะพูดจริงว่าคนที่จะเข้ามามีความสัมพันธ์กับเราแล้วเราบอกยอมรับเขากับเขาตรงๆว่าเฮ้ยฉันมีอาชีพแบบนี้นะ
อือหือ
เขาจะรับเราได้เหรออะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือในฟังก์ชันงานของเราถ้ามาเจอคนที่เปย์หนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบ
อือหือ
ในตัวงานอ่ะพูดจริงนะถ้าเทียบเป็น เค พี ไอ เนี่ยค่าของการทำงานรู้สึกประสบความสำเร็จมากขึ้นอ่ะตายแล้ววันนี้ฉันทำได้ยอดได้ตั้งสามล้านอะไรเงี้ยมีคนซื้อรถให้
อืม
อืม
ฉันอะไรบลาบลาบลาอย่างเงี้ยก็ว่าไปคือในฟังก์ชันนั้นนะงานเขาก็ยังอยู่อย่างที่สองคือไม่คิดว่าเขาจะเลิกเพราะว่าขณะที่
อืม
ไม่คิดว่าเขาจะเลิกงานนี้เพราะเพราะหนูนานะเพราะว่าขณะที่หนูนารู้ว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย ยังรับเขาได้เลยเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางหยุดอ่ะพี่รู้สึกว่าเขาไม่หยุด
แล้วเดี๋ยวหนูนะจะไม่สบายใจ
เออเพราะฉะนั้น
อืม
คือแค่เนี้ยหนูยังขนาดนี้เลยถ้าอีกหน่อยนี่แบบไปอยู่ในเกมที่มันมีคนที่เปย์หนักกว่านี้ ใน
อืม
ในสายงานเขานะใครเปย์หนักกว่านี้เขาก็ไป
ใช่
เอออันนี้ในในพูดถึงเรื่องของการทำงานนะฮะแต่ว่าในเรื่องของของความรู้สึกอะไรเงี้ยพี่ไม่พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์มันจะยากไม่ได้บอกเป็นไปไม่ได้แต่มันจะยาก
อืม อืมค่ะ
เออเพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าในมุมพี่ว่าควรไปหรือไม่ควรไป พี่มอง คล้ายพี่หอม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ควรไป เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยง ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันอยากเจออยากไปเนี่ย
อืม
ไปแล้วพี่คิดว่าไม่สามารถปิดจ็อบได้ ไม่สามารถบอกเลิกได้ เธอไปเพื่อ เธอไปครั้งสุดท้ายเนี่ยเธอจะไปบอกเลิกเขาเหรอ
อืม
เธอตั้งใจว่าจะยังไง
ก็ตั้งใจว่าแค่เจอเฉยๆค่ะ แค่เจอเฉยๆแล้วก็อาจจะแบบว่าเหมือนเราแต่เราก็ตัดเขาไม่ได้เพราะว่าเคยทำหลายรอบแล้วมันไม่ได้
อืม
เออ
แล้วพวกพี่ห้ามไม่ไปอ่ะ จะจะไม่ไปเหรอ
<chuckles>
อืม
<chuckles>
ก็ไม่อยู่ดี
ใจมันไปแล้วค่ะใช่
เออใช่ไปแล้ว
แต่แต่ว่า แต่ แต่จะบอกเลยนะว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คราวนี้ถ้าความสัมพันธ์มันจะไปรอดหรือไม่รอดเนี่ย หนูนาต้องรับผิดชอบด้วย เพราะว่านี่คือสิ่งที่เธอเลือก ถูกปะ ถ้าเธอเลือกที่จะไป
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่มันพังขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คือจะไปเบลมเขาอย่างเดียวไม่ได้ มันก็คือทั้งคู่อะแหละ
อืม
อืม
เออ เพราะมันเป็นโตๆกันแล้วอะ
อืม
ต่างคนต่างเลือกที่จะเดินทางนี้ด้วยกันอะไรเงี้ย
อื
อืม
อืม
นี่ยังไม่รวมถึง
ม
เออ
พวกแรงกดดันจากรอบข้างนะ เช่น แฟนเธอทำงานบาร์โฮสหรอ แฟนเธอทำคอนเทนต์ออนไลน์หรอ
อืม
พ่อแม่
อืม
การเจอการสร้างอนาคตต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ย
<clears throat>
คือถ้าไปเจอคนที่เขาเข้าใจ
อืม
มันก็อาจจะไปได้ แต่เผอิญว่าสังคมข้างนอกเราจะใช้ชีวิตต่อยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ต้อง ต้องลองวางแผนดู
อืม
หรือถ้าไม่กลัวเจ็บจะลองดูก็ได้ อ่ะเขาอาจจะรักเราจริงๆก็ได้
อืม
พี่เผือกคะ
ค่ะค่ะ
มันจริงๆถ้าถ้าถามคนรอบตัวหนูนาเขาคงพูดเหมือนเหมือนเหมือนเราสามคนมั้งแล้วเชื่อว่าหนูนาคงถามมาหมดแล้วอะ
ใช่ค่ะ
อืมนอกจากตัวเองเท่านั้นแหละที่ตอนนี้พยายามที่จะ
อืม
พยายามที่จะแบบฝืน ฝืน ฝืนอะ พี่ว่าลึกๆหนูนาก็รู้แหละอะไรเป็นอะไรอะ
อืม
แต่มันไม่อยากจะยอมรับความจริงแค่นั้นเองอะ
อืม
อืมถ้ามันจะใช่ถ้ามันจะ คนเราถ้ามันจะอยู่ด้วยกันมันหาทางมันอยู่ด้วยกันทั้งคู่แหละ
อืม
ต่อให้หนีกันให้ตายยังไงสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลับมา คู่กันจนได้ไม่ใช่ว่า พยายามที่จะวิ่งไล่ตามหาเขาตลอดเวลา
อืม
เออ การที่จะไปหาหรือไม่ไปหาครั้งสุดท้ายมัน พี่ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้าง
ที่จะได้เจอ
ที่จะได้เจออีกครั้งแค่นั้นเองแหละไม่เกี่ยวหรอกไอ้
อืม
อืม
ครั้งสุดท้ายอะไรไม่ไม่หรอก
อืม
ก็ต้องมาถามตัวเองแหละหนูนาว่า เราเราพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับคนที่เขาต้องมีความจำเป็นที่ต้องประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหรอ อืม
อืม ซับซ้อน
อืม
คือคือคนรับได้ก็มีอ่ะแล้วเขาก็จะต้องจิตแข็งมากอ่ะ
อ่ะอืม
แล้วเขาก็คงจะไม่โทรมาพุทโธพุทโธอ่ะ
<chuckles>
คนเหล่านั้นน่ะเขาก็จะ handle ของเขาได้เขาก็จะนิ่งมากเขาก็จะแยกแยะ
อืม
อืมอืม
ถ้าเขาต้องคบหาคนที่ทำงานแบบเป็นบาร์โฮสอะไรเงี้ยนะ
อืม นี่เป็นเพราะว่าเขา handle ไม่ได้เขาเลยโทรมาหาพวกเราถูกไหมฮะ
ใช่
พี่เผือกกำลังจะบอก
ใช่เพราะ
ใช่
แบบนี้
อืม
ฉะนั้นถ้าหนูนาจิตยังไม่แข็งพอก็ยากที่จะประคองความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ให้มันรอดตลอดรอดฝั่ง แล้วถามถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องไปอะไรแล้วอะ
อื
อืม
ม
สุดท้ายไปอยู่ดีฮะ
ค่ะ
ไปไปนี่ฟังเสียง
ฟังจากเสียงแล้วฟังจากเสียงแล้ว
ฟังเสียงแล้วคือแพ้แพ้มากอ่ะไม่ไม่ไม่
อ่า ใช่ใช่
แต่เอาเป็นว่าพวกพี่แค่บอกว่าเส้นทางข้างหน้าหนูจะเจออะไรเท่านั้นเอง
น่า
อืม
ใช่ใช่
หนูจะเจอความไม่สบายใจเวลาที่เขาทำงาน เวลาที่เขาอยู่กับผู้หญิง
อืม
แล้วจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เปย์เขาหนักๆอ่ะแล้วเขาจะอยู่ใต้อานัตคนนั้นไปตลอด
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ